โอ้โห ไม่มีเหตุผลข้อไหนเลยที่จะขายไม่ได้นะครับหนึ่งนะครับ สินค้าเราเนี่ยมีคุณภาพสูงมาก ด้วยโรงงานผลิตของเราเอง วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศ ทั้งยุโรปและอเมริกา ลูกค้ากินทุกคนติดใจและกินต่อเนื่องนะครับ สินค้าเนี่ยของเราไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ สูตรเนี่ยไปดูได้เลยในท้องตลาดครับ สูตรไม่ซ้ำใครเลยนะครับ และที่สำคัญนะ การตลาดเราแน่นมากพรีเซนเตอร์เนี่ยเราจ้างดาราเป็น10คนไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กนะหมอโอ๊กเนาะมีใครนะลิเดียใช่ไหมแอรินนะครับ แล้วก็ติช่านะครับ อันนี้ที่พูดเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ยังมีอีกหลายสิบคนที่เราจะจ้างนะครับ แล้วระบบหลังบ้านเราเนี่ยดูแลดีมากนะครับ ไม่ต้องกลัวเราทิ้งเลยนะครับ แอดมินเนี่ย standby ตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับตัวแทนที่สำคัญนะ อันนี้จุดเด่นของเราเลย ตัวแทนไม่ต้องสต็อกของเอง ไม่ต้องเสียเวลาแพ็คของไปส่งของเองนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ เราเนี่ยอยากให้ตัวแทนอะ ไปขายกันให้เต็มที่มุ่งเน้นทางการขายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราแพ็คของส่งให้ ประเด็นสุดท้าย ที่จะทำให้ขายได้และขายดีด้วย ก็คือเราให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง ทุกวันนี้ใครๆก็รู้ยิง ad อะแพงจะตายออเดอร์หนึ่งอะ200 300เข้าไปแล้ว ถ้าให้กำไรตัวแทน100 200ใครจะไปอยู่ได้ถูกไหม แต่ทางเราเนี่ยให้ตัวแทนถึง500-600ต่อชิ้นเลยนะครับทำให้ตัวแทนอะคุ้มค่ายิง ad แน่นอนนะที่สำคัญนะ ถ้ายิง ad ไม่เป็นหรือการตลาดไม่เป็นเรามีสื่อเรามีคอร์สสอนให้นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับ ถ้าใครขยันเรียนรู้เนี่ยรับรองขายได้แน่นอน ฟังที่ผมพูดมา มันตอบคำถามได้เลยว่า ขายได้หรือขายไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวแทนมั่นใจได้เลยครับ ว่าสินค้าของเราขายได้แน่นอนครับ